สวัสดีค่ะ ในคลิปนะคะเป็น Honda City ค่ะ ที่สวมชุดหนังหุ้มเบาะรถยนต์นะคะ ดีไซน์มาตรฐานที่ใช้หนังสีดำแล้วก็ด้ายสีดำนะคะ ด้านหลังหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นดีไซน์ที่พนักพิงพับแยกจากกันได้นะคะ ก็สามารถพับได้ อ่าไหนพับขึ้นไปอันนึง เก็บเลย โอเค เนี่ยค่ะ ก็ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิม โอเคค่ะ ทั้งคู่เลยค่ะ แล้วก็จะมีเท้าแขนนะคะ เป็นดีไซน์ซิปซ่อน เวลาใช้งานก็จะประมาณนี้ค่ะก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ หลังจากเลิกใช้งาน ถ้าสมมติว่าอยากจะเก็บให้เรียบร้อยค่ะ เชิญค่ะช่างเป็นแบบชุดหนังนะคะ แบบที่ไม่ได้รื้อเบาะเดิม สวมทับเบาะเดิม ดีไซน์ของ Imperial ศูนย์ห้า นะคะ สีดำล้วนค่ะ ฝากไว้เป็นตัวเลือกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ